OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ จันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่งทางสยามธุรกิจแชนแนลครับ สถานีนี้จะเน้นเรื่องราวของความสำเร็จทางธุรกิจนะครับ เข้าไปที่ Facebook นะฮะแฟนเพจหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ แฟนเพจของเรานะครับรายการ OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับถ้าหากว่าเจอก็รบกวนท่านกดไลค์ด้วย เราจะได้สามารถที่จะส่งมอบรายการย้อนหลังให้กับท่านนะครับ ดูแล้วจะได้ความรู้มากมายในการทำธุรกิจหลากหลายนะครับ เอาละเปิดรายการต้องมีข้อคิดนิดนึงเชิญครับคุณกิ๊กซี่
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่นำไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านค่ะ ข้อดีของการเกิดปัญหา คือเมื่อเราหาทางแก้สำเร็จ เราจะมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกอย่างเสมอค่ะ
ตรงกับแขกรับเชิญของผมเลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นนะท่านอาจารย์ที่มาเป็นเกียรติกับรายการ แล้วก็ท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการด้วยนะครับ เชิญครับ แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมครับเอ่ออันนี้เป็นของบริษัท จัดการอบรมเกี่ยวกับการก่อสร้างเอ่อครบ
ครับ
ทั้งวงจรนะตั้งแต่เริ่มต้นเอ่องาน front end แล้วก็มางาน back end นะครับก็ตั้งแต่งานสถาปัตย์งานวิศวกรรมงานก่อสร้างงานควบคุมงาน
อืม
แบบครบวงจรครับ
ก็คือทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังครบวงจรเรื่องงานก่อสร้าง
ครับ
ถ้าคุณต้องการเติมเต็มความรู้
ครับ ครับ
ให้ทันสมัยตลอดเวลา สามารถเปิดรับ Innovation นวัตกรรมใหม่ๆ รู้จักเทคโนโลยี
ครับ
อย่าลืมมาอัปเดตความรู้ที่สถาบัน ทู Plus Training Center
ครับ
ของอาจารย์ชาติชายสุภัควณิชมีสถาบันนี้นะครับแห่งแรกและแห่งเดียว
ครับ
ในประเทศไทยนะครับที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนก่อนนะครับ ขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัด เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ร้านตำหลายครับอยู่เมเจอร์ปิ่นเกล้าขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรนะครับ ชามโตก๋วยจั๊บยวนต้นตำรับแท้กว่า แปดสิบ ปี สูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีครับ ติดต่อโฆษณาเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละรายการนี้นะครับ เปิดโอกาสให้กับธุรกิจทุกท่านเลยนะฮะ อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์มองเห็นปัญหาอะไรเกิดขึ้น ถึงทำสถาบัน Training ทู Plus Training Center ขึ้น
ครับจริงๆก็คือส่วนใหญ่เวลาความรู้ของคนไทยที่สอนกันเนี่ยอยู่ตามมหาลัยเนี่ย
ครับ
จะสอนเป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่องๆอย่างเช่นงานสถาปัตย์งานวิศวกรรมงานอะไรเป็นส่วนๆแล้วก็
อืม ครับ
เน้นส่วนเฉพาะเป็นบาง part เท่านั้นแต่ที่เวลาเรามองเห็นภาพว่าปัญหาการที่มีความรู้เป็นส่วนแบบนี้ทำให้มันเกิดปัญหา
ครับ
วิธีการที่จะแก้ปัญหานั้นได้จำเป็นจะต้อง มององค์รวมออกทั้งหมดแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็สามารถที่จัดคอร์สตั้งแต่งานภาคสนามงานอยู่ที่ออฟฟิศแล้วงานการใช้เครื่องมือเทคโนโลยี การที่มีความรู้การที่มีประสบการณ์สิ่งสิ่งเหล่านี้ที่ผมมองว่ารูปแบบที่การสอนอยู่ในเมืองไทยอย่างเป็นรูปแบบการสอนแบบล้าหลังอยู่
อืม
นะครับ ทำให้เราเกิดเป็น concept ของเราขึ้นมาซึ่งพัฒนา ของบริษัทมาได้ประมาณสักสิบปี ก็มี ผู้เข้าอบรมมาตั้งแต่ เป็นช่างเทคนิคจนถึงจบด็อกเตอร์มานะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากกว่าสี่ถึงห้าพันคนนะครับส่วนใหญ่เป็นบริษัทชั้นนำของ ของไทยเองนะครับแล้วก็บางทีก็มีหลักสูตรบางหลักสูตรที่มีคนสิงคโปร์คนมาเลคนอินโดก็เดินทางก็มาอบรมกับเราครับ
ย้ำเรื่องของหลักสูตรผมว่าหลายคนกำลังตั้งคำถามตรงนี้ว่าหลักสูตรของ
ครับ
True Plus Training Center เนี่ย มีหลักสูตรอะไรบ้าง
ผมอยากให้มองง่ายๆว่ามองเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือเป็นส่วน front end ส่วนหนึ่งเป็นส่วน
ครับ
back end ส่วน front end ก็คือส่วนของสถาปัตย์ส่วนของวิทย์ของของงานวิศวกรส่วนของช่างเทคนิคส่วนของผู้รับเหมาแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนของผู้ควบคุมงานส่วน
ครับ
back end เนี่ยเป็นส่วนของ ที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างเช่นเป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับกฎหมายก่อสร้างการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารบัญชีเกี่ยว เอ่อเป็นบัญชีก่อสร้าง
ครับ
รูปแบบอะไรที่คนในออฟฟิศจำเป็นต้องมีความรู้นะครับและคราวนี้ ทั้งสองส่วนเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสามหมวด
ครับ
หมวดหนึ่งคือหมวดของประสบการณ์ หลังจากนั้นพอมีประสบการณ์มากก็จะเคลื่อนมาอีกเป็นหมวดหนึ่งก็คือหมวดเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการใช้เทคโนโลยีสามส่วนหมุนวนเข้ากันตั้งแต่พูดง่ายๆก็คือหลักสูตรที่เราเปิดสอนตั้งแต่งาน ยังไม่มีงานอาคารจนสร้างอาคารขึ้นแล้วก็ใช้อาคารอีกห้าสิบปีร้อยปีแล้วก็จนทุบตึกนั้นทิ้งพูด
ครับ
ง่ายๆก็คือหลักสูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างเนี่ยเราเปิดสอนทั้งหมดครับ
อืม หลักสูตรทุกหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างเปิดสอนทั้งหมดนะฮะ เราไปดูวิดีโอตัวนี้นะครับ
ครับ
น่าจะนะมีการมีการเป็นภาพประกอบที่ดีนะครับ อ่า นะครับ อ๋อนี่รายการทีวีมาถ่าย
ก็มี
นะ เยอะไหม
ก็
ตลอดเวลานะ
ค่อนข้างเยอะพอสมควร
รายการที่เกี่ยวเรื่องของการพูดถึงองค์ความรู้เรื่องของสถาปนิกนะฮะเรื่องของการออกแบบนะฮะ
ครับ อ่าครับ
นะครับอาจารย์อธิบายถึง เมื่อสักครู่ไปแล้วองค์กรใดบ้างครับที่มาเรียนรู้กับอาจารย์
เอ่อบริษัทอย่างเช่นของปตท คาวเทค เอสโซ
ครับ
ไออาร์ พี ซี
อืม
ชอกันช่างอิตาเลียนไทย
ครับ
ของชิโนไทยแบบนี้เป็นต้นคือพูดง่ายๆคือบริษัทที่ทำงานด้านการก่อสร้างส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าเราทั้งหมดนะครับ
เขารู้จักอาจารย์ได้ยังไงครับ
แรกๆเกิดจากการที่เราจำหน่ายทางเทคโนโลยีพวกคอมพิวเตอร์ขั้นสูงก่อนผมเป็นคนแนะนำเทคโนโลยีนี้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยหลังจากที่เราแนะนำแล้วเราก็เริ่มหาเรียนรู้จากต่างประเทศสุดท้ายแล้วคนก็เลยมาถามว่าอาจารย์ ทำไมถึงไม่เปิดสอนเป็นกิจจลักษณะไปเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งเวลาที่จะส่งลูก
อืม
ส่ง ของเจ้าหน้าที่มาเรียนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ของบริษัทนั้นๆส่งมาแต่เขาบอกต้องการให้เราเปิดสอนสำหรับทาง ของทางบุคคลทั่วไปเพื่อที่ตอบสนองตลาดแรงงานให้เขาอย่างเช่นจบไปแล้วก็ไปสมัครงานแบบนี้เป็นต้นก็เลยเปิดด้านนี้ขึ้นมาโดยตรงหลังจากที่เปิด
อืม
กับประกอบกับผมชอบในการเรียนรู้ผมเดินทางอบรมหลักสูตรต่างๆอยู่ทั่วโลกประมาณสักสี่สิบประเทศเดินทางเป็นระยะทางประมาณสัก ประมาณสักหนึ่ง ประมาณสักหนึ่งล้านไมล์นะครับก็ ทำให้เรารู้ว่าปัญหาวิธีการเรียนรู้ของคนไทยจำเป็นจะต้องปรับปรุงและจำเป็นจะต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับ
ครับหลักสูตรที่คนนิยมให้ความสนใจ
ส่วนใหญ่ก็เป็นงานออกแบบงานควบคุมงาน
ครับ
งานแทบจะเรียกว่าเราเปิดสอนอยู่หลากหลาย
อืม
แล้วก็คนก็ให้ความสนใจเพียงแต่ว่าอาจจะเหมาะหรืออาจจะเวลาได้กับ
อืม
หลักสูตรที่เราเปิดขึ้นหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็หรือหลายองค์กรก็จะเปิด ก็ขอให้เราจัดเป็นคลาสพิเศษ
อืม
ส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมให้อยู่ที่บริษัทเลยก็มีครับ
โอเคครับค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ครับ
โดยเฉลี่ยก็วันหนึ่งประมาณ สี่พัน บาท ต่อต่อคนต่อวัน
อืมโอเค
นะครับ ก็จะมีหลักสูตรหนึ่งวันหลักสูตรสองวันสามวันหลักสูตรหนึ่งเดือนก็มีหลักสูตรสามเดือนก็มีนะครับแต่โดยเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนี้ครับ
อ่ะครับ ครับเชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจครับ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present the two Plus Training Center, the center of the construction consultant of Thailand. If you need to consult anything about the construction, kindly contact the number below on the screen or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ครับ Two Plus Training Center นะครับจัดอบรมหลักสูตรที่ครอบคลุมด้านการก่อสร้างครบวงจรตลอดอายุอาคาร Building Life Cycle นะครับตั้งแต่กระบวนการการทำงานตั้งแต่
ครับ
Front End การออกแบบสถาปัตยกรรม วิศวกรรมโครงสร้างวิศวกรรมธรณีการก่อสร้างการบริหารโครงการ Project Management และการบริหารสิ่งอำนวยความสะดวกองค์กรนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากวันนี้เราต้องพัฒนาองค์ความรู้ก่อน
ครับ
ถ้าความรู้เราแน่นแล้วก็รับรองครับ เราจะต่อยอดสิ่งไหนแล้วก็เป็นเรื่องง่ายละ
ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ชาติชายสุภัควณิชครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ
OTOP ขายดี
ขอบคุณครับ
SME ขายรวย พร้อมต้อนรับธุรกิจทุกประเภทเข้ามาในรายการนี้ได้เลยเต็มที่ครับ ที่มันเป็นจอ